สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็ได้ทำคลิปแชร์ประสบการณ์หนึ่งท่านะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเป็นท่าที่เสียวหนึ่งท่าเลยนะครับผม สำหรับผมนะครับผมถือว่าท่าเนี้ยตอนที่ผมฝึกเนี่ยเสียวสันหลังครับรู้สึก ต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองนะครับรวบรวมความกล้าแล้วขึ้นมันไปนะครับ ท่านี้ก็คือท่า 50-50 นะครับแต่เป็นราวเหล็กนะครับราวเหล็กกลมนะครับไม่ใช่ราวเหล็กเหลี่ยมนะครับผม มันเลยเสียวนะครับแล้วก็ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ท่านี้ให้เล่นแบบได้ง่ายขึ้นและ safe มากขึ้นนะครับผมโอเคก่อนจะไปถึงนั่นผมจะบอกประสบการณ์กับการเล่นราวเหล็กของผมก่อนทำไมมันถึงเสียวนะครับตอนที่ผมหัดเนี่ย ผมก็ได้เคยลอง เหล็กเหลี่ยมแหละครับจะบอกง่ายๆเหล็กเหลี่ยมผมก็โดดขึ้นไปไหมมันก็ไปได้นะครับ แต่พอผมไปลองเหล็กกลมนะครับ เป็นยังไงรู้ไหมครับ แฟดครับหงายครับ กระแทกตูดกระแทกหัวเกือบฟาดนะครับ คือเหวอเลยครับผม <laughs> ผมก็เลยตั้งแต่นั้นมาผมก็รู้สึกว่าการเล่น 50-50 ราวเหล็กเนี่ยถ้าเกิดไม่ชัวร์รู้สึกว่ามันอันตรายประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ยังมีจะบอกไงอ่ะผมก็โดนอีกนะครับไม่ใช่ว่าโดนทีนั้นทีเดียวก็ยังโดนอีกแต่ก็ยังไม่เข็ดนะครับสู้ครับผมแต่ก็เริ่มหาวิธีว่าจะทำยังไง ให้เล่นชัวร์ล็อกให้อยู่นะครับผมก็ไป search ผมก็เจออยู่หนึ่งอันเขาบอกว่า เล่น cross lock เนี่ยก็เป็นของชาวต่างชาติเหมือนเดิมนะครับก็เล่น cross lock เนี่ยมันจะอยู่แล้วก็จะค่อนข้าง safe หน่อยครับคือ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าของวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเล่น 50-50 ราวเหล็กนะครับแบบ cross lock นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าจะมีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะเล่น 50-50 ราวเหล็กได้เนี่ยเราต้องเล่นท่าอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งแรกเลยคุณควรที่จะ frontside 50-50 box ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้นะครับผมไม่แนะนำให้ขึ้นราวเหล็กเลยนะครับ ผมไม่แนะนำครับเพราะว่า ถ้าเกิดยังขึ้น box ไม่ได้เนี่ยราวเหล็กเนี่ย มันเป็นอะไรที่มินเมมากครับถึง cross lock ที่ผมบอกว่ามัน safe แล้วนะครับ มันก็มีสิทธิ์จะบอกไงมันมีสิทธิ์ปิ้นได้ครับราวเหล็กเพราะมันกลมนะครับผม ถ้าเล่น 50-50 บนกล่องไม่ได้ก็ ผมแนะนำให้ไปเล่น 50-50 บนกล่องให้ได้ก่อนนะครับผมแต่ใครไม่อยาก 50-50 บนกล่องแล้วจะลองราวเหล็กเลยก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นส่วนตัวเลยนะครับ โอเค ไปประเด็นต่อไปนะครับ แล้วต้องเล่นอะไรได้อีกนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่น 50-50 บนกล่องได้แล้วก็manual ออกได้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายเวลาออกนะครับ ถ้าเกิดเราขึ้น 50-50 บนกล่องแล้ว manual ยกออกไม่ค่อยได้นะครับ มันจะมีปัญหาตอนลงนะครับผม แล้วทำไมผมถึงบอกว่าการเล่น 50-50 ราวเหล็กแบบเนี้ยมัน safe มากกว่าอย่างอื่น อันนี้ก็เป็น Personal นะครับผมอาจจะไม่จริง 100%นะครับผมแต่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ เพราะว่า1นะครับมัน cross lock นะครับพอมันล็อกอย่างนี้นะครับบนราวเหล็กนะครับ เวลาเรายืนนะครับ เวลาเรายืนมันก็จะไม่จะบอกไงอะเกิดพลาดมามันก็จะขาเราจะค่อมเหล็กพอดี ค่อมอย่างนี้เลยครับ พอบิดนะครับ กระโดดขึ้นไปแล้วเราบิดปุ๊บมันล็อกนะครับถ้าเกิดพลาดปั๊บขาเราจะค่อมล็อกอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดกระโดด 50-50 แบบกล่องนะครับ แบบล็อกข้างเดียวมันมีสิทธิ์แววหงายหลังนะครับหงายหลัง หรือล็อกอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งส่วนใหญ่ก็คนไม่ค่อยทำเท่าไหร่ล็อกอีกข้างหนึ่งก็จะคว่ำก็ได้นะครับ ซึ่งน่ากลัวครับน่ากลัวหน่อยนะครับ ไปอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปนะครับ เราจะเล่นซ้อมกันบนราวเหล็กแบบ cross lock นะครับ คือยืนเหมือนการเล่น 50-50 เลยครับผมเหมือนตอนที่ผมสอนเล่น 50-50 เลย คือกระโดดไป 50 เกาะเกาะก่อนครับ อะไรเกาะอยู่ผมว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะ ในการเล่น slide and grind นะ คือล็อกให้อยู่นะครับ คือกระโดดขึ้นไปล็อกนะครับ แรก ๆอาจจะเหวอนะครับ ระวังนะครับ อย่าถีบอย่างนี้นะครับ ข้อเตือนเลยอย่าถีบอย่างนี้อาจจะหงายได้ ใครกระโดดไปแล้วทำเหมือนตอนที่ทำบน box งอตัวนะครับ กระโดดขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับ พยายามบิด บิดนิดเดียวนะครับ คือพอสัมผัสเนี่ยให้เราแบบดึงเท้าหน้ามาข้างหลัง ให้เท้าหลังไปข้างหน้านิดเดียวไม่ใช่แบบบิด <laughs> แบบ lip slide งั้นไม่เอานะครับ หรือว่ากระโดด board slide งั้นไม่เอา กระโดดขึ้นไปนิดเดียวนะครับ มันจะไหลลงไปแล้วก็ล็อกพอดีเองนะครับปุ๊บอันนี้ผมก็บอกได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่ชัวร์ร้อยนะครับ แต่ลองฝึกนะครับ ลองฝึกได้อยู่แล้วนะครับ กระโดดขึ้นไปปุ๊บปุ๊บทำแล้วทำอีกทำบ่อยๆทำจนชินนะครับทำจนรู้สึกว่าเราเฮ้ยเราล็อกแล้วเรายืนอยู่ได้เฮ้ย feel good โอเค พอหลังจากนั้นก็ไปกระบวนการขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยากมากนะครับ แค่เราทำใจได้นะครับท่านี้ทำใจล้วนๆเลยนะจริงๆไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมโอเค ไปต่อกันเลย ครั้งนี้เราไปถึงการไหลแล้ว การไหลแล้วจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ การไหลเนี่ยแต่ละคนก็เข้าไม่เหมือนกันของผมเนี่ยคือผมต้องเข้าแต่หัวเลย แต่ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้เข้าข้างๆนะครับ เหมือนการเล่น 50-50 box นะครับ เพราะว่าอันนี้เหล็กมันสั้น ผมเลยต้องกระโดดเข้าที่หัวเลยนะครับ คือเข้าข้างๆ น้ำหนักมันจะบอกไง สมมตินี่ราวเหล็กนะครับ ขึ้นข้างๆ มันจะอย่างนี้ง่าย แต่เกิดหัวมันจะบอกไงกระโดดแล้วเหวี่ยงเข้าแรง ผมไม่แนะนำนะครับ อันนั้นจะเสี่ยงนะครับ อย่างที่ผมทำนะครับ แต่ผมแนะนำให้มาข้างๆราวเหล็กแล้วก็กระโดดขึ้นราวเหล็กนะครับผม โอเค เราไปต่อกันเลย ตอนที่ขึ้นไปนะครับ กระโดดเหมือน ollie ปกติเลยนะครับ คือไปข้างหน้า ollie ขึ้น box ปกติเลย กระโดดไปข้างหน้าโป๊ะแต่ว่าเราจะบิดนะครับ เหมือนตอนที่เรากระโดดอยู่กับที่นะครับ กระโดดเข้าไปเพี้ยนะครับ บางทีอาจจะไม่ล็อกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แต่ make sure ให้เท้าหน้าดึงกลับหลังนะครับ safe ตัวเองนะครับ ถ้าเกิดไม่ดึงกลับหลังมันอาจจะแฟดคุณอาจจะแววหงายนะครับ ผมไม่อยากให้หงายนะครับ คือติดเลยครับ ให้ดึงเท้าหน้านะครับ ให้ดึงเท้าหน้าเท้าหลังเนี่ยมาที่หลังเลย ผมบอกเลย ผมใช้เท้าหน้านำเลย เท้าหน้าคือฟิตนิดนึงพอกระโดดลงแล้วฟิตนิดนึงนะครับฟิตนิดนึงแล้วเขาเรียกบางทีเท้าหลังอะแทบไม่ต้องทำไปเลย มันอาจจะ automatic แบบไป จะบอกไงไปล็อกเองเลยนะครับผม พอทำอย่างเงี้ยเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ เริ่มจากช้าๆช้าๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นไหลวูดคราวนี้ไปถึงเวลาออกนะครับ เวลาออกเนี่ยที่ผมบอกให้ยกล้อ box นะครับราวเหล็กก็เหมือนกันนะครับ พยายามยกนะครับ แรก ๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะปล่อยไหลให้มันหลุดไปเลยก็ได้ แต่ยังไงต้อง manual นิดหนึ่งแน่นอน100%นะครับ ถ้าเกิดท่า goofy ก็ออกมาทางข้างขวานะครับ regular ก็ออกไปทางซ้ายนะครับผม เพราะว่ามันล็อกมัน cross lock มันเอียงอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ manual นิดนึงแล้วก็เหวี่ยงตัวออกไปนะครับเหวี่ยงอย่างนี้นะครับ เหวี่ยงออกไปหน่อยนะครับ ให้มันหลุดไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดใครชินนะครับ ก็ ollie ออกก็ได้นะครับ กลางลำหรืออะไรยังไงก็ได้แล้วแต่ โอเคนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับสรุปนะของ 50-50 cross lock นะครับผม ถ้าใครเสียวหรือว่าฝึกแล้วแบบรู้สึกว่าอันตรายจังเลยลองวิธีนี้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับผม ก็มาสรุปกันเลยดีกว่า cross lock ก็ไม่มีอะไรมาก พยายามเล่น 50 ให้ชัวร์นะครับ เล่น 50 กับ box อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้าเล่น 50 box ชัวร์ก่อนถึงจะมาเล่นอันนี้นะครับผม แล้วก็กระโดดอยู่กับที่แล้วก็ล็อกล็อกให้อยู่นะครับผม แล้วก็เวลาหัดนะครับกระโดดขึ้นไปเลยนะครับพยายามอยู่ข้างบนนะครับกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ บิดนิดนึงนะครับคือพอรู้สึก cross lock เสร็จนะครับให้ถ่ายน้ำหนัก ถ้าเกิดคนน้ำหนักไปอยู่เท้าหน้าเยอะให้โยกน้ำหนักกลับมาข้างหลังนิดนึงนะครับผมแต่เวลาออกนะครับเวลาออกก็ยกครับยก manual ปกตินะยก manual ปกติก็ ถ่ายชุดออกไปเลยนะครับถ้าเกิดในอนาคตใครคล่องก็สามารถออกทางด้าน nollie หรือว่าท่าต่างๆได้นะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากกันน้อยนะครับท่านี้ก็เป็นท่าที่แจ๋วอีกหนึ่งท่านะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ